รอเลี้ยวเลย
สวัสดีครับ โอ้ มาชมทางขึ้นบ่อแบบโหดๆครับวันนี้ แม่พี่หลงเรา ไม่มีปัญหาครับสบายมาก ฝนเพิ่งตกครับ โอ้ ทางเละใช้ได้เลย มาชมฮีโน่กันบ้างครับ โอ้กำลัง ค่อยๆคลานมาครับโอ้ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้อาจจะได้สั้นๆนะครับ ทำงานแข่งกับฝนนะครับ โอ้
<laughs>
โอ้ เละครับงานนี้ โอ้ โอ้ มาได้สบายครับ โอ้ ผ่านสบายสบายครับ ให้ดูทางซะก่อน แม่ ไม่แรงจริงนี่เอาไม่อยู่ครับ คลิปนี้ครับ น่าจะสั้นๆ เท่านี้ก่อนนะครับ ฝนมาแล้ว ต้องรีบหนีฝนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ